คลิปนี้บ่าวดินก็แค่ตั้งใจออกมาเฮ็ดคลิปให้ FC มือใหม่ครับผม FC มือใหม่สิได้เป็นแนวทางในการล่าในการสั่นตอกนะครับผม แล้วก็การสั่นตอกนี่มันสิได้อรรถรสในการคล้ายๆกับการเล่นเหยื่อปลอมน่ะ คือว่าเฮาสิถือตอกถือไฟ ถือไอ้ผาเฮาออกมาล่าได้เลยจั่งซี้นะ สำคัญอากาศครับผม อากาศลม บัดทีนี้จักหนูเข้าบ่เข้าพี่น้อง ตอกบ่าวดินนี่สิมีผลมากเลยครับผมกับลม มีผลมากเลยแหละ เพราะว่าสั่นปุ๊บนี่เสียงเฮามันสิบ่ได้เลยครับ เสียง บัดทีนี้หนูเข้ามาก็แบบเข้ามาแบบบ่รู้เรื่องอะ เข้ามานอนอยู่ข้างขาน่ะ งึดหลาย เห็นฮอยแคะกองข้าวแบบนี้นี่ ได้การ เก็บก่อน เก็บก่อน นี่ตาย เบิ่งผลงานบ่าวดินครับผม แหม มันเป็นฤดูกาลของมันครับ คือว่าบ่าวดินสิหาเฉพาะของที่เป็นฤดูกาลนะ สวัสดีครับผม มื้อนี้บ่าวดินก็สิพาพี่น้องออกมาหาสั่นตอกครับผม ถือโอกาสเอาตอกใหม่มาเจิมครับผม เอาตอกใหม่ติดมาสี่คู่มื้อนี้ อีกอย่างหนึ่งบ่าวดินก็ตั้งใจว่าสิเฮ็ดคลิปครับผม เฮ็ดคลิปให้ FC มือใหม่นะครับผม บางทีไอ้การสั่นตอกนี่อาจจะบ่ทันได้รู้หลักรู้การปานใดจั่งซี้นะ บ่าวดินก็เลยตั้งใจว่าสิเฮ็ดคลิปให้ครับผม สิแนะนำสำหรับ FC มือใหม่ครับผม FC มือใหม่หรือว่าผู้ใดก็ตามนะครับ ที่ว่ากำลังเริ่มหัดสั่นตอกนะครับผม บ่าวดินสิเป็นแนวทางให้พี่น้อง ไป ออกล่านำบ่าวดินครับพี่น้อง แม่มันออกครับผม สั่นจนแม่มันออก มีแต่ลูกเข้ามาก่อน เก็บก่อนครับผม แป๊บนึง ตอกใหม่คู่แรกพี่น้องผม เก็บไปแล้วครับ เปิดเกม เปิดเกม เบิ่งคูหญ้า โอ้ย มันก็บ่แม่นยามเนาะพี่น้องผม พอดีครับ บ่าวดินว่างก็เลยคิดมัน ออกมาหาสั่นตอกเล่นครับ เบิ่งคูหญ้า เห็นปะ <laughs> ออกไปข้างนอกครับผม ฮกหลาย ฮกแฮง ฮกแฮง โอเคครับผม นี่ตอกคู่นี้หนึ่งอัน ตอกใหม่คู่แรกครับผม เคยอยู่หนึ่งอัน บ่ลั่นลูกมันก่อนนะครับ ลูกมันคลานเข้ามาก่อนสองตัว บัดทีนี้บ่าวดินก็เหลียวเห็นพอดี โอ้ย หนูน้อย ก็เลยบ่ยิง บัดทีนี้ก็รอแม่มันออกมาครับผม เฮาเลือกเอาได้ครับผม การสั่นตอกอะ แต่ว่าสำหรับ FC มือใหม่นะครับ FC มือใหม่บ่าวดิน บ่าวดินก็อยากแนะนำอยู่ครับผมว่าให้เล่นหมาย การเล่นหมายก็สำคัญนะพี่น้อง การเล่นหมายกับการขยับมือ การสั่นตอกก็สำคัญคือกันครับผม พี่น้องต้องเลือกเบิ่งอาการหนูเป็นหลักนะครับ อาการหนูที่เฮาสั่นปุ๊บมันสิมีอาการนะครับผม มันสิขยับ ขยับ ขยับ ขยับเข้ามา เข้ามา เข้ามา นั่นแหละ อาการมันน่ะ หลายๆ คนอาจจะทันได้เคยเล่นหน้างานแท้ๆ นะ อาจจะทันได้เข้าใจครับผม แต่ว่าสำหรับ FC ที่ว่าเขาเจ้าสั่นอยู่แล้ว สั่นเป็นแล้วจั่งซี้ อันนั้นบ่ห่วงครับผม ห่วงแต่ FC มือใหม่นั่นแหละ จั่งถ้าทางบ้านพี่น้องหนูหลายนี่ บ่าวดินสิบ่เป็นห่วงครับผม เพราะว่าหนูหลายนี่จั่งใดมันก็เข้าอยู่แล้วครับผม แต่ว่าจั่งบ้านบ่าวดินนี่ หนูเขี้ยวๆ หนูตึงๆ เนี่ย กว่าสิพ้อแต่ละตัวครับ ตอกเข้าถึงหม่องใดน่ะ ผมว่าจักหน่อยหนูก็สิดับครับผม หนูก็สิหายากขึ้น พี่น้องเชื่อบ่ว่าซุมื้อนี่แพงกว่าเนื้องัวครับผม ตกโลละ 350 ตอนเนี้ย เนื้อหนู สำหรับคนมีเงินบางคนก็บ่ได้กินครับผม ต่อปี บ่มีให้กินครับผม จั่งบ่าวดินนี่หา บ่าวดินแฮ่งบ่ได้ขายเลยครับ บ่าวดินให้แต่ผู้เฒ่ากิน ให้ผู้เฒ่ากินอย่างเดียวเลย บ่ได้ขายหนูจักโตครับ ต่อปี ต่อปี และเรื่อง FC มือใหม่นะครับผม FC มือใหม่บ่าวดินเป็นห่วงนะครับ ให้พี่น้องสังเกตอาการหนูเป็นหลักครับผม บ่ต้องไปเอาว่ามันมีหนูบ่มีหนูครับผม เพราะว่า บางทีเขาอาจจะยิงไปก่อนเฮาแล้วพี่น้อง เขาอาจจะยิงไปก่อนเฮาแล้ว นี่จั่งซี้ นี่จั่งบ่าวดินมายิง เอา แล้วพี่น้องมาสั่นต่อนี่ บ่มีโตครับผม จ้างก็บ่ได้นะ หรือว่ามีโตก็อาจจะเป็นหนูน้อย หรือว่าลูกมัน หรือว่าเป็นหนูท้องขาวขยับจั่งซี้นะ พี่น้องต้องเอาอาการหนูที่ว่ามันคลานเข้ามาหาเฮาเป็นหลักนะครับ สำหรับ FC มือใหม่นะครับผม แต่ว่าบ่าวดินก็สามารถแนะนำได้ทุกหน้างานนะครับผม อยู่ที่พี่น้องสิปรับปรุงนะครับ ปรับปรุงเจ้าของในการสั่นตอกเนี่ย มันบ่ง่ายครับผม แล้วมันก็บ่ยาก เฮาเอาได้ครับผม ให้เบิ่งอาการหนูเป็นหลักพี่น้อง เพราะว่าคิดว่ามือใหม่นี่ อาจจะมีหลายๆ คนอยู่ครับที่บ่เคยมาสัมผัสหน้างานจริงนะครับผม นี่ครับ แต้มแรก แต้มแรกก็ตอกคู่นี้หนึ่งกัน เดี๋ยวให้เบิ่งในถุงดีๆ ครับ โตงามอยู่ แม่มันครับ ลูกมันเข้ามาสองโตก่อนเนี่ย บ่าวบ่ได้ยิง ถ้าแม่นยิงนี่คือบ่ได้แม่มันนะครับผม ดีว่าเห็นก่อนนะฮะ เห็นว่าเป็นหนูน้อย ถ้ามันสั่นลั่นแล้วครับผม หมุนหญ้ายุดยุดยุดมา เกือบละ เนี่ยพี่น้อง แต้มแรกครับผม ตัวใหญ่ตัวงามครับ คือเก่าครับผม กับตอกคู่นี้ โอเคครับผม ลุยต่อพี่น้องผม กับอีกอย่างหนึ่งอะ เรื่องหมายมันก็ทันได้มีครับผม เนี่ยพี่น้องเห็นบ่ ข้าวเขาเจ้าทันได้เกี่ยวนะครับเนี่ย เนี่ย ข้าวทันได้เกี่ยว เฮาบ่สามารถย่างในคูแท้ได้ครับผม มันเลยสิหาโตยากเนี่ย สำคัญมันน่ะ ถ้าเขาเกี่ยวข้าวแล้ว อันว่าเฮาก็ย่างย่างย่างเลาะนำข้างคูไป อันนั้นหาโตง่ายครับผม กล้องตัวนี้ก็น่าจะได้แต่ภาพพี่น้อง เสียงบ่ดีแฮงครับผมกล้อง <laughs> จะแม่น จั่งว่าล่ะครับ เฮาบ่มีความรู้ บ่าวดินบ่ได้มีความรู้นะครับ เรื่องการถ่ายทำ เรื่องการเฮ็ดคลิป บ่าวดินบ่ได้มีความรู้นะพี่น้อง บ่าวดินก็เฮ็ดไปตามประสาครับผม แต่เก่าก็ใช้แต่โทรศัพท์ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ บ่าวดินก็สิพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ ครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ล่าสุดนี่บ่มีจุดหมายครับผม บ่มีจุดหมายเลย ย่างสั่นนำข้างทาง บ่ทันได้มีโตอยู่ครับ ตั้งแต่ 3 ทุ่มอะ ตอนนี้สิ 5 ทุ่มเลย ย่างจนขาล้าแล้วครับ ถ้าแม่นบ่ได้โตเพิ่มก็คิดซะว่ามาแนะนำ FC มือใหม่นะครับ FC มือใหม่ ที่ว่าการเล่นหมายนี่ก็สำคัญนะครับผม การเล่นหมาย นี่จั่งบ่าวดินนี่บ่มีหมายเล่นก็จั่งซี้แหละครับ บ่มีหนู สั่นไปทั่วไปทีป เพราะว่าเฮาบ่ได้เห็นฮอยกัดนะฮะ แต่ว่าถ้าช่วงเกี่ยวข้าวปุ๊บเนี่ย บ่าวดินสิแนะนำได้เลยว่า การอยู่ของหนูน่ะมันเป็นจั่งใด แต่ว่าอันนี้นี่ นี่ครับ นี่ ย่างสั่นจั่งซี้ล่ะ ถ้ามีโตเต้นใส่ค่อยว่ามีโตครับผม แต่ว่าอันนี้บ่ทันมีโตอยู่ ตั้งแต่พุ้นล่ะ <laughs> ไปไปไป ลั่นบ่ถืก ไม่เอาไม่ มันบ่หมานจั่งใดบุมื้อนี้ เป็นบ่หมาน เรียบร้อยครับผม ตื้อเป็น โอ้ย ยังโดน <laughs> เที่ยวเข้าเที่ยวออกครับผม หนูตื่นไฟ หนูโคตรตื่นไฟเลย อันนี้ลั่นบ่ถืกเนี่ย ตาหน่ายเนาะ โอ้ย กว่าสิเจิมคู่ที่สองได้พี่น้อง หนีกลับบ้านดอก ลมแฮงโพดครับ แล้วก็ทีนี้บ่าวดินว่ามื้อนี้บ่าวดินบ่หมานนะผม รู้สึกว่าบ่หมานเลย หาตัวยากแฮงหนู โอเคครับผม เดี๋ยวให้เบิ่งหนู เนี่ยพี่น้องผม สองหางครับ โอ้ หนู เก็บเต็มถุงพี่น้อง สองแต้ม แต่ว่าหาตัวยากแฮงมื้อนี้ ยอม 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 โอเคครับผม บ่าวดินน่าจะขอถอยแล้วแหละ เมื่อยคักแล้ว ก็สิสั่นไปเล่นไปเรื่อยๆครับ บ่ทันได้อีก น่าจะอวยกลับบ้านครับ โอ้ บ่หมานเอง คนน่ะ นี่เนี่ย เฮ้ย จักหยังเป็นหยัง ถอยครับ ว่าบ่หมานก็ได้เรื่องอยู่ครับผม บ่าวดิน นี่ เดี๋ยวให้เบิ่งดีๆครับ มื้อนี้ก็เก็บไปสามหาง อีกหางหนึ่งนี่แล่นข้ามทางนะพี่น้อง มื้อนี้ได้เจิมตอกแค่สองคู่ครับผม ได้เจิมตอกแค่สองคู่ อีกสองคู่บ่ได้เจิมครับ ตัวหนึ่งแล่นข้ามทาง <laughs> ฟุกเสย นี่ยิงเสย เออ ยังหมานอยู่ครับผม เนี่ยพี่น้อง ผลงานบ่าวดินมื้อนี้ก็เก็บไปสามหางครับผม สามหาง กับเจิมตอกได้แค่สองคู่นะฮะ อีกตัวหนึ่งนี่ฟุกครับผม สำคัญอากาศครับผม อากาศลม บัดทีนี้จักหนูเข้าบ่เข้าพี่น้อง ตอกบ่าวดินนี่สิมีผลมากเลยครับผม กับลม มีผลมากเลยแหละ เพราะว่าสั่นปุ๊บนี่เสียงเฮามันสิบ่ได้เลยครับ เสียง บัดทีนี้หนูเข้ามาก็แบบเข้ามาแบบบ่รู้เรื่องอะ เข้ามานอนอยู่ข้างขาเนี่ย งึดหลาย บ่ได้ลั่นสองตัวผม หนูบ่ได้ลั่น ไอ้ตอกคู่แดงครับ ตอกคู่แดงนั่นก็นอนอยู่ข้างขาเลยครับ แต่ว่าเหลียวบ่เห็น พอเหลียวเห็นปุ๊บมันออก แต่วุคู่แดง นี่คู่แดง นี่คู่แดง พอเหลียวเห็นปุ๊บ คลานออก คลานออก บัดทีนี้ก็ตื้อพักหนึ่งก็บ่มาเลย บ่มาเลยครับ คลิปนี้บ่าวดินก็แค่ตั้งใจออกมาเฮ็ดคลิปให้ FC มือใหม่ครับผม FC มือใหม่สิได้เป็นแนวทางในการล่าในการสั่นตอกนะครับผม เพราะว่าหนูมันบ่ได้เข้าสู่โตแล้วพี่น้อง มันสิเข้าเฉพาะโตที่มีอาการครับผม แล้วก็การสั่นตอกนี่มันสิได้อรรถรสในการ คล้ายๆกับการเล่นเหยื่อปลอมน่ะ คือว่าเฮาสิถือตอก ถือไฟ ถือไอ้ผาเฮาออกมาล่าได้เลยจั่งซี้นะ เอาเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ